มาครับมาหว่านแหพี่น้อง หว่านแหได้นี่ โอ้ แตกอยู่บัดนี้ มาเบิ่งว่าสิได้โตบ่ สาวครับห้าวห้าวห้าวเอา ไปหว่านอีกสาหนึ่งมีได้ขี้เหงื่อ มีอาการมีอาการ สาวค่อยๆครับสาวค่อยๆ พอได้อยู่พี่น้อง
โอ้โห
บาทเดียวพอแล้วมั้ง
พอแล้ว
ประมาณนี้แหละครับ